สวัสดีครับวาฟาร์มห่านยักษ์พิจิตรนะครับสวัสดีแฟนเพจชาว Facebook นะครับ แล้วก็สมาชิกคนรักห่านทุกคนนะครับวันนี้นะครับ เป็นวันดีนะจะมาเปิดนะครับใครอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆนะครับวันนี้ ฟาร์มห่านนะครับฟาร์มห่านยักษ์พิจิตรนะครับจะมาเปิดแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มั่นใจในพันธุกรรมนะครับสายเทพ นะครับผมจะไปพัฒนากันต่อเลยครับ เริ่มต้นเลยตัวแรกนะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ที่ผมปล่อยนะจะเป็นเทพ ขุนแผนนะครับ เทพขุนแผน สีขาวของเรานะครับ เป็นต้นสายจากพี่เล็กระยองครับสายเทพสวยมากย่น ครับหงอนใหญ่ใหญ่เท่ากับปั้นครับคอใหญ่ครับตัวจริง นะครับหนึ่งพ่อพันธุ์ คือ item หลัก item rare ก็เป็นได้ครับ สวยจริงๆครับเนี่ยตัวนี้คอเท่าแขนเลย ห้ามพลาดนะครับตัวนี้ ใครจ้องอยู่จัดได้เลยครับ พ่อพันธุ์ตัวต่อไปนะครับนี่คือเจ้าเทพนะครับเทพขุนช้างนะครับเมืองพิจิตร ตัวจริงสวยใหญ่ย่นยานครบองค์ประกอบครับ นี่ สวยจริงๆสาย จากประวัตินะครับมาจากสายอาจารย์พลนะครับผม สวยมากครับตัวจริง ตอนนี้ก็จ่ายลูกได้สวยครับ ตัวจริงสวยส่วนเจ้าเทพนะครับอยู่ข้างนอกไม่ได้ปล่อยนะครับเจ้าเทพ ส่วนแม่พันธุ์นะแม่พันธุ์จะปล่อย3ตัวนะครับ ลูกค้าจะเป็นตัวนี้ ทราบว่าเห็นไหมตัวนี้นะครับเดี๋ยวตาจะฝ้าครับนี้ย่นจะตาฝ้าครับ จะเป็นลูกของแม่แมมมอสของป่าแชมป์พิจิตรครับ ตัวนี้นะเมีย1ตัว ส่วนตัวนู้นจะเป็นแม่สีดาของผมครับ แม่สีดาจะเป็นสายของสุลต่านตอนนี้ย่น กำลังจะไข่เลยไข่ชุด2นะครับแม่สีดาที่ฝั่งนู้น ส่วนนี้จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นของสายสิงห์บุรีนะครับตัวนี้ มีตัวใหญ่นะครับมีภูขา ครับตัวนี้สวยสวยนะครับ นี่ประมาณนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นแม่สีดานะครับ กำลังใกล้ไข่ชุด2แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ ชุดนี้นะครับชุดนี้ผู้2เมีย3นะครับ เปิดที่ 60,000 บาทนะครับรวมส่ง ครับผมยกเว้นภาคใต้นะครับ 60,000 บาทเท่านั้นครับ ผู้2เมีย3นะครับ แบ่งออกเพราะว่าเสียงดังนะครับเพราะว่า ตีกันนะครับแย่งตัวเมียช่วงนี้ผสมพันธุ์ เจ้าเทพก็เก็บเจ้าเทพไว้ตัวเดียวครับ ไม่ผิดหวังครับชุดเทพชุดนี้ เหมาส่งฟรีนะครับ พูดแล้วก็ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ติดตาม จัดได้เลยนะครับ ฟาร์มห่านพิจิตรขอบคุณมากครับ